สามเก้าสี่สี่ครับพี่โอเคสามเก้าสี่สี่เดี๋ยวพี่เข้าไป
ใคร ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
สามเก้าสี่สี่เดี๋ยวเล่นประมาณสองตานะคนดูใครไม่ทันรอบนี้เดี๋ยวรอบต่อไปนะครับ กดสนับสนุนหนึ่งหนึ่งได้ไหมครับผมบอกให้เฉพาะคนติดตามคนแชร์แล้วอะถ้ากดติดตามกดแชร์แล้วก็เอ้ยแต่มันไม่ทันแล้วผมให้สามเก้าสี่สี่คนแรก
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
สามเก้าสี่สี่มาครับน้องชาย คนดูช่วยกดติดตามหน่อยดิคนติดตามมันไม่ขึ้นเลยอะคนดูตั้งเจ็ดร้อยคนกดติดตามให้หน่อยครับ
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
คนดูกดติดตามให้หน่อย
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
แต้มผมเจ็ดพันสี่ยี่สิบเอ็ดแล้วคนดู ตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับเจ็ดนะครับ
ใครกดติดตามมาครับ
โอ้ท่าวันนี้เลยว่ะขอแม่งเล่นแล้วแม่งแพ้ เอนโซผมจะปล่อยแล้วนะ
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
แต่ตัวเนี้ยผมว่า เอ้ยเอางี้คนดู คนดูทุกคนมีใครเล่นโทนเก่งไหม
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
ใครที่เล่นโทนเก่งอ่ะและสามารถระบุตัวตนว่าจะไม่เกรียนผมได้อ่ะแบบถ่ายบัตรประชาชนให้ผมดูได้อะไรเงี้ยขอใครเล่นโทนเก่ง ใครเล่นโทนเก่งนะครับเอาย้ำนะเล่นแต่โทนเลยมาช่วยเล่นไอดีผมไปหน่อยผมอยากได้แข็งเก่งติดสองตัวพร้อมกันเนี่ย
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
เพราะว่าโทนมันเล่นง่ายนะแต้มแค่สี่พันเจ็ดเองก็ประมาณสี่พันสามมาคนดูที่ผมต้องตามอ่ะ นั่นแหละเล่นกับผมสองคนช่วยกันเล่นใครเล่นโทนเก่งนะครับมาเล่นไอดีผมไว้หน่อย
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
แบบขอแบบถ่ายบัตรประชาชนแบบยืนยันตัวให้ผมได้อะไรอย่างนี้นะคนดู อ๋อ สามเก้าสี่สี่โอเค มา วันนี้คนดูทุกคนนะครับอะไรโอเคเลยละกันวันนี้ครับคนดูมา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 หนึ่งหนึ่ง เอาเฮ้ยน้องพี่ไม่เล่นอันนี้
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
เล่นหนึ่งหนึ่งครับเอาใหม่เอาใหม่ แปดสามสองศูนย์ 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 มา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  วันนี้คุณดูทุกคนนะครับขอคนละติดตามนะครับ
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
มาดิมาเดี๋ยวตัวอะไรน้องตัวอะไรตัวอะไร ตัวอะไร
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
ใส่รูนออกของซับ ไปเลย ตัวไม่เหมือนกันกดเลย โอเค เอาเอนโซเฮ้ยน้องมาจากเอนโซว่ะทุกคน น้องมาจากเอนโซเหรอ พี่นุกนุ่มฟูขึ้นเยอะคืออะไรวะนุ่มฟูขึ้นเยอะ คืออะไรครับนุ่มฟูขึ้นเยอะ โอเคมาคุณดูน้องมันจะเล่นหนึ่งหนึ่งเอนโซกับผมว่ะทุกคน
ใครกดติดตามมาครับขอบคุณละกัน
น้องเขาจะเล่นหนึ่งหนึ่งเอนโซกับผมว่ะ น้องมันจะเล่นหนึ่งหนึ่งเอนโซผมว่ะน้องมันกล้ามีกับผมเหรอวะ เอนโซถอดรุนนะครับโอเคมา มาน้องอยากลองของเหรอครับน้อง
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
น้องเขาอยากลองของครับทุกคน คนดูห้าร้อยคนใครที่ยังไม่กดติดเอ้ยขอบคุณอีกสองพันดาวเติ้ลอุ้ยขอบคุณครับโอ้โห วันนี้สี่พันดาวแล้ววันนี้สี่พันดาวแล้ว อุ้ยถ้าอีกหนึ่งพันดาวนี่ครบแบบที่ไอ้น้องนั่นมันจะ donate ให้ผมเลยเนาะน้อง
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
น้องลักกี้จะ donate ให้ผมถ้าผมชนะห้าตาติดแต่ผมก็ไม่เคยทำได้สักที น้องลักกี้เขาจะ donate ให้ผมถ้าผมชนะห้าตาติด donate ให้ผมห้าพันแต่ผมไม่เคยทำได้ ไม่เคยทำได้ขอบคุณมากครับอุ้ยอุ้ยชิบหายแล้วกู อุ้ยจับไม่โดนด้วยเชี่ย แต่เดี๋ยวก่อน โอ้ยแพ้ ผมพลาดแบบทุกคน อะไรเนี่ยโอ้ย skill โอ้โห โดนป้อมไปสองทีละกัน ดีนะคนดูมาดีๆแล้ว เดี๋ยวแพ้ โอ้ทำไมมันแบบมาจังหวะตอนที่ผมทำอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเลยวะ ขอละกันมาเอาดีๆแล้วนะทุกคนผมไม่ได้ดูพี่นานแต่ไม่ลืมนะโอเคครับขอบคุณมากครับน้องสวัสดีครับ Nooker แหละครับ Nooker แหละครับ สวัสดีคนดูทุกคนนะขอคนละติดตามนะครับ คนดูช่วยกดติดตามหน่อยนะอันแน่ดึงว่าวนะครับน้อง
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
เดี๋ยวมันดึงกูเข้าป้อมมันดู อ๋ออีเวน เอาเปิดรอเหรอเปิดรอทำไมอะครับเปิดรอทำไมอะเปิดรอทำไมอะครับเปิดรอทำไมครับน้อง พูดเพราะน่ารักอีขอบคุณครับเขาถามชื่อช่อง YouTube ครับชื่อ Nooker ครับผม ชื่อ Nooker ครับ YouTube ชื่อ Nooker ครับชื่อเดียวกับเพจเลยครับ มาดีครับเด็กๆมาดีครับเด็กๆ แต่ว่า อาร์ วี ผมจะลงที่ช่องนี้มากกว่านะ YouTube ผมจะเป็น Free Fire นะมาดีมาดีแลกกันเลย มาดีมามาดีครับมาดีครับมาดีครับมาดีมาดีมาดีไปก่อนหลอกมากครับข่าวว่ากำแพงข้างหลังอะครับเออดีเหมือนกันคนเรา เอ็งอยากบวกกับพี่ไม่ใช่หรอพี่ก็จัดให้เลยนี่ไงน้องชายพี่จัดให้เองนะเนี่ยเอ็งอยากบวกกับพี่อ่ะ พี่จัดให้เลย พี่ของจริงน้องพี่อันดับหนึ่งในวงการเอนโต
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
เอ็งต้องฝึกอีกเยอะเอ้ย ขอบคุณอีกห้าสิบดาวครับเติ้ลขอบคุณมากครับ โอ้ย donate ไม่หยุดเลย donate ไม่หยุดเลย ถ้าชนะผมได้เลยไหมเนี่ยเติ้ลถ้าชนะผมได้เลยไหมเนี่ย โอ้ยยายายาขอตีป้อมหน่อยอ๋อไปก่อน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 เอามาดิมาดิครับมาดิครับมาดิมาดิมาดิฮู้ฮู้ มาดิ เฮ้ยอีกห้าสิบดาว โอ้ยขำบ่อยๆนะครับขำบ่อยๆนะครับขำแล้วกับห้าสิบดาวขำบ่อยๆนะ ขอบคุณมากครับ ดูนะดูนะดูช็อตนี้ดูช็อตนี้ไปละจ้าไปละจ้าคุณดูไปละจ้าไปละจ้าอ่ามามามาดิครับมาดิครับน้องมาดิครับมาดิครับมาดิครับน้องมาดิครับน้องมาดิครับน้องมาดิครับเป็นไงบวกกับพี่ไหมหรอ โอ้ไม่ถึงวะ วันนี้คุณดูทุกคนนะขอคนละติดตามนะครับทุกคนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับใครยังไม่กดติดตามกดติดตามให้ผมหน่อยนะทุกคนห้าห้า อ๋อ คุณดูช่วยกดติดตามให้หน่อยนะครับโอ้ยน้องมันเอาของตามผมว่ะ เฮ้ยไม่ไหวหรอกน้องเอาของตามพี่อะ วันนี้คุณดูทุกคนนะครับขอคนละติดตามนะทุกคน อะไรอะไรทำอะไรน้องชาย น้องชาย มาบวกกันเร็วน้องมาบวกกันเร็ว มาบวกเร็วครับมาบวกกันเร็วน้อง ไม่บวกเลยอ่ะ ไม่เหรอขอบคุณสิบดาวครับพูดเพราะแล้วหล่อมากครับเมื่อกี้ล้อเล่นเอ้า อุ้ยชิบหายแล้ว อยากบวกอุ้ย แต่ผมเฮ้ยเคฟไอ้เหี้ย มามาอาดีมาดีแลกด้วยผมแลกด้วยผมไม่หวั่นด้วย
ใครแชร์วะ
เอาจริงผมอาจจะสู้ไม่ได้นะแต่ช็อตมันแต่ว่าใจผมได้ครับแค่นั้น เอาไปตีป้อมนะน้องไปตีป้อมนะน้องไปก่อนละกันอุ้ยโหดึงโดนด้วย เฮ้ยดึงโดนได้ไงวะ บวกเลยละกันอยากบวกครับเล่นในมือถือโชว์หน่อยได้ครับเดี๋ยวจะลองหาโอกาสเล่นในมือถือให้ดูให้นะครับ แต่เล่นไม่เก่งหรอกในมือถืออะ บอกเลยจริงโอ้ยดูดูดูห้าวใหญ่เลยห้าวใหญ่เลย ห้าวใหญ่เลยก็ตายเลยละกันตายเลยละกันครับตายตายเลยละกันครับตายเลยละกันตายเลยละกันเฮ้ยได้ลาบไก่คืออะไรครับได้ลาบไก่คืออะไรครับได้ลาบไก่คืออะไรอ่ะโอ้โหดูดีไม่ลาบครับไม่ลาบครับ
ใครแชร์วะ
Nooker Nooker กินพิซซ่าครับไม่กินลาบครับ
ใครกดติดตามครับขอบคุณละกัน
เอ่อออกอันนี้โอเค โอ้ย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 โอ้จับไม่โดนเลย เอาตายนะตายนะน้องตายนะน้องตายนะน้องตายนะหนีไม่รอดหนีไม่รอดยังไงเองก็หนีพี่ไม่รอดหรอกเองเชื่อเองเชื่อพี่ดีน้อง พี่บอกแล้วพี่บอกพี่บอกเองแล้วครับพี่บอกเองแล้วครับน้องพี่บอกพี่บอกเองแล้วครับเองหนีพี่ไม่รอดครับพี่บอกเองแล้ว
กดติดตาม ขอบคุณละกัน
พี่อันดับหนึ่งเอนโซพี่จะให้โอกาสเองอีกรอบหนึ่งละกันโอเคปะถ้ารอบนี้เองไม่รักษาโอกาสนั้นไว้อะเองก็แพ้พี่นะครับขอบคุณห้าสิบดาวนะครับเติ้ล เอาดิเอาดิครับชิวครับชิวคือแบบ Nooker เวลาหนึ่งหนึ่งกับใครเอ้ยลาบเป็ดใส่เห็ดเข็มทอง ลาบที่ไหนใส่เห็ดเข็มทองอะครับพี่เติ้ล ลาบที่ไหนใส่เห็ดเข็มทองอะครับ เดี๋ยวจะไปลองกิน คนดูช่วยกดติดตามหน่อยนะครับขอคนละติดตามนะทุกคน ตายนะเนี่ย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  ตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยตายนะเนี่ยครับน้อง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  คือน้องเขาไม่ไหวผมมาทุกคนผมแบบ ผมเก่งเกินไง เอางี้เอางี้เดี๋ยวผมจะลองตายให้น้องเขาคิว เดี๋ยวดูว่าน้องเขาออกเลยน้องเขาออกของเหมือนผมแหละสุดท้ายมันก็ต้องพึ่ง skill play อยู่ดีครับว่าใครจะเก่งกว่า เพราะฉะนั้นก็จบเลยละกัน จบเลยดีไหมทุกคน นุกใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรเดี๋ยวรอดูคลิปนะครับ อย่าอย่าเข้าไปในป้อมนะโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วอ๋อจบแล้วเนี่ย สรุปมันมันแก้วเป็นผักหรือผลไม้มันแก้วเป็นผลไม้ครับ ตายโอ้โห ตอบได้ให้ห้าพันดาวมันแก้วเป็นผลไม้ครับ โอ้โหตอบได้ให้ห้าพันดาวเฮ้ยเข้า Google ถามตอบทันไหมเนี่ย เฮ้ยเอาดีๆเฮ้ยคนดูครับคนดูครับมันแก้วเป็นผักหรือผลไม้อะลองพิมพ์ Google เลยมันแก้วเป็นผักหรือผลไม้ มันแก้วเป็นผักมันแก้วเป็นพืชที่มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยมันแก้วมันเป็นผักนี่ว่า พืชอ่ะมันเป็นผักใช่ไหม มันแก้วมันเป็นผักนี่ว่ามันเป็นผักครับมันเป็นผักครับมันเป็นผักครับ
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
เพราะมันมันเป็นพืชนี่มันบอกว่ามันเป็นพืชโอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วเจม มาดิมาดิ ส่งดาวสักหน่อยละกันรอซับเดือนที่สองครับขอบคุณมากครับ กูจะออกอะไรของกูนี่งง ออกมาละกัน
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
ตอบผิดอดละกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่าแล้วตอบผิดโอ้ แม่งเอ้ย โอ้อดเลยอดดาวเลยอดดาวเลยทุกคนผมอดห้าพันดาวเลยแม่งกูจะรีบตอบทำไมวะลุงงี้เฮ้ยขอบคุณยี่ห้าดาวครับลูกอุ้ยมันเอาแล้วลุงงี้เปิด Google ก่อนแล้วก็ดี เอาป้อมแตกกันน้องป้อมแตกเนอะป้อมแตกนะเว้ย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 เอ็งไม่บอกกับพี่อะป้อมแตกนะเว้ยน้องป้อมแตกนะน้องป้อมแตกนะน้อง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  โอ้ไม่บวกกับพี่เลยอะเร็วๆดีกัน
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
อุ้ยเชี่ย อู้ อุ้ยเชี่ยแล้วเชี่ยแล้ว อุ้ยเกือบเป็นสัตว์ แล้วสรุป Nooker เป็นไก่หรือเป็ด เป็นคนหล่อครับ ตอบถูกแน่นอนอันนี้ตอบถูกแน่นอนปัง Nooker เท่ากับราชาเอนโซอันดับหนึ่ง ในวงการหนึ่งหนึ่งไม่มีใครเก่งแล้วผมนะครับทุกคน รีบตอบจังเออแม่งอดได้ห้าพันดาวเลย
ใครกดติดตามอะครับขอบคุณละกัน
อดได้ห้าพันดาวเลย โอ้โอ้ไอใครใครใครเล่น